ถ้าพี่นูมานี่อย่างนี้เลยนะครับพี่เอ้ยตายแน่เลยอย่างนี้ วันนี้ผมก็มากับพี่แบงค์นะครับผมวันนี้ก็จะมาอยู่กับพี่แบงค์แล้วก็พี่สายม้งนะครับผม ทุกคนกลัวฝนก็เลยไม่กล้าออกมานะครับ โคตรซิ่งเลย <laughs> โอ้โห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  โอ้ โคตรมันเลย โอ้ สุดจริงๆเลย CBR 650R นะครับผม ถึงโค้งเราก็ต้องให้คนที่อยู่ข้างหน้าแซงไปก่อนนะครับผม เราต้องขับขี่คำนึงถึงความปลอดภัยด้วยนะครับ นี่ฝนตกนี่หว่า เฮ้ย ฝนตกหรือวะ เอาอย่า ฝนตก เฮ้ย มันเป็นไปได้ไงวะ ฝนตก พี่นุถ้าพี่นุมานี่อย่างนี้เลยครับพี่ ถ้าพี่นุมานี่อย่างนี้เลยนะครับพี่เอ้ยตายแน่เลยอย่างนี้ รถเปื้อนขี้โคลนหมดเลย เช็ดก่อน เอาพี่แบงค์ไปไหนพี่แบงค์ไม่ให้ผมเติมน้ำมันอ่ะพี่แบงค์อ่ะ โอ้โหจะซิ่งอย่างเดียวอ่ะไม่ให้ผมเติมน้ำมันน่ะ แล้วผมจะเอาน้ำมันที่ไหนมา โอ้โห หนีซิ่งอย่างเดียวผมไม่ได้เติมน้ำมันเลยเนี่ย ตายแล้วตายละ พี่แบงค์นี่จะหนีอย่างเดียวอ่ะ เดี๋ยวเข้ามาเติมก็ได้นะโอ้โหน้ำมันเหลือ2 ขีด เดี๋ยวค่อยเข็นเอาดีกว่าไป